วันนี้ Jamsom นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องแต่งกายเพื่อสื่อการแสดงออกนะครับ เครื่องแต่งกายของเราเนี่ยถือว่าเป็นภาษาใบ้นะครับที่คนสวมใส่เครื่องแต่งกายจะถูกตีความหรือมองในเรื่องของว่าเครื่องแต่งกายที่สวมใส่เนี่ยบ่งบอกหรือสื่อสารเรื่องอะไรนะครับ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตกาลแล้วนะครับว่าคนในสังคมเรื่องของการเมืองเรื่องของวัฒนธรรม หรือเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ เครื่องแต่งกายเนี่ยเป็นตัวบอกเล่าเรื่องของการสื่อสารได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องแต่งกายสื่อสารนะในแอฟริกันนะครับในบางชนเผ่าหรือบางเผ่าพันธุ์นะครับ ผู้นำนะครับจะมีการแต่งกายที่ห้ามประชาชนหรือบุคคลอื่นแต่งกายเหมือนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใครแต่งกายเหมือนเนี่ยจะอาจผิดกฎหมายหรืออาจจะถูกประหารชีวิตได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกฎเรื่องของเครื่องแต่งกายที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นนะครับ หรือในชาวอิสราเอลนะครับผู้นำของเขาจะมีการแต่งกายที่เหมือนประชาชนเลยนะครับ ที่บ่งบอกเรื่องของความเท่าเทียมต่างๆนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นการบ่งบอกเรื่องว่าในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กับระบอบของประชาธิปไตยจะมีการแต่งกายที่ไม่เหมือนกันนะครับ หรือพูดถึงเรื่องของผู้นำทางศาสนานะครับผู้นำทางศาสนาบางคนจะบ่งบอกเรื่องของเครื่องแต่งกายได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าผู้ตามนะครับก็คือจะมีการแต่งกายที่ไม่เหมือนผู้นำและบ่งบอกถึงชนชั้นต่างๆของเรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับ อย่างเช่นศาสนาอิสลามเหมือนกันนะครับ จะมีผู้ชายจะมีไม่มีการใส่สวมใส่เครื่องแต่งกายอะไรเลยนะครับ ส่วนผู้หญิงอ่ะจะมีการคลุมผ้าต่างๆ เพื่อปกปิดร่างกายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของศาสนาในเรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปฏิวัติเรื่องของก็ไม่เชิงว่าปฏิวัตินะครับ ผู้หญิงสามารถเอาเครื่องแต่งกายของผู้ชายมาสวมใส่ได้เป็นกางเกงนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความพิเศษเกิดขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการสื่อสารการแสดงออกเรื่องเครื่องแต่งกายได้ดีทีเดียวนะครับ วันนี้ Jamsom ก็เอาเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการแสดงเครื่องแต่งกายมาเล่าสู่ทุกคนฟังหวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ